คุณคิดว่าความสำเร็จจะทำให้คนยินดีไปกับคุณใช่ไหม แต่บางครั้งสิ่งที่คุณได้กลับมา ไม่ใช่เสียงปรบมือ แต่คือคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทั้งหมดที่ทำมา มันไม่มีค่าเลย ในคลิปนี้ คุณจะรู้ว่าทำไมความสำเร็จของบางคน ถึงกลายเป็นเป้าหมายให้ถูกลดคุณค่า และวิธีรับมือเพื่อให้คุณยังเดินต่อได้ โดยไม่ต้องลดคุณค่าตัวเอง หลายคนเจอเรื่องนี้โดยไม่รู้ตัว คุณได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เพื่อนร่วมงานบอกว่า คงเพราะหัวหน้าชอบนะสิ คุณขายของได้เยอะ กลับมีคนแซวว่าดวงดีหรือฟลุกทำข้อสอบได้ดี ก็มีคนพูดว่า ก็เพราะมันง่าย แค่เล่าเรื่องที่เราภูมิใจ ก็มีคนแทรกคำที่ทำให้มันดูด้อยค่าลง ความจริงก็คือ เขาอาจจะไม่ได้เกลียดคุณ แต่แค่ไม่ชอบความรู้สึกด้อยที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เจ็บกว่าที่คิดคือ เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังทำร้ายคุณ นี่แหละที่ถูกเรียกว่า tall poppy syndrome คือแนวโน้มที่คนเราจะลดคุณค่าคนที่โดดเด่นเกินไป เพื่อให้ทุกคนกลับมาอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ใช่เพราะอยากเห็นใครล้มเหลว แต่เพราะความสำเร็จของคนอื่นทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจ แล้วทำไมสมองคนเราถึงทำแบบนี้ บางครั้งแค่เห็นใครสักคนไปได้ดี ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดให้เรารู้สึกด้อยลงทันที นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า social comparison เป็นนกลไกที่ทำให้สมองเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยอัตโนมัติ เพื่อดูว่าเรายืนอยู่ตรงไหน และเมื่ออีกคนก้าวไปไกลกว่า สมองตีความช่องว่างนั้นเป็น relative deprivation คือความรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบ แม้ชีวิตเราจะไม่ได้แย่ลงจริง ๆ เหมือนเวลาเห็นเพื่อนโพสต์ซื้อบ้านใหม่ หรือได้งานที่เงินเดือนสูงกว่า ทั้งที่เรายังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แต่กลับรู้สึกว่าเราตามไม่ทัน ถ้าประสบการณ์แบบนี้เกิดซ้ำๆ สมองจะเริ่มมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นภัย และนี่เองคือจุดเริ่มของ Zero Sum Status Competition เพราะเมื่อสมองเราเชื่อว่าเกียรติและโอกาสมีจำกัด ความสำเร็จของใครคนหนึ่ง ก็จะถูกมองว่าเป็นการลดโอกาสของเราไปโดยอัตโนมัติ ให้ลองนึกถึงการแบ่งเค้ก ถ้าใครตักชิ้นใหญ่ขึ้นมา เราจะรู้สึกทันทีว่าส่วนของเราจะเหลือน้อยลง อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องทฤษฎี แต่จริงๆ มันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คิด ลองนึกภาพว่าคุณทำโปรเจกต์ใหญ่สำเร็จ หลังจากเตรียมตัวมานานหลายเดือน หัวหน้าชมว่าทำได้ดีมาก เพื่อนข้างๆ หันมาพูดว่า เก่งนะ ต่อด้วย ก็เธอสนิทกับหัวหน้านี่ คุณฝืนยิ้ม แต่ข้างในเหมือนความพยายามทั้งหมดถูกมองข้ามไปในทันที และสิ่งที่เจ็บกว่าคำพูดเหล่านี้ ก็คือผลที่มันทิ้งไว้ในใจเรา จุดที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่วันที่ใครมาลดคุณค่าเรา แต่คือวันที่เรายอมทำแบบนั้นกับตัวเอง เราเริ่มพูดเบาลง ไม่ยกมือ ลดเป้าหมาย บางคนถึงขั้นปฏิเสธโอกาสดีๆ ที่รอมานาน แค่เพื่อไม่ต้องเสี่ยงกลับไปเจอความรู้สึกแบบนั้นอีก แต่เราสามารถหยุดวงจรนี้ได้ เริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่างเช่น ลองฟังเสียงในหัวตัวเองให้ชัด ว่านี่คือ feedback จริง หรือแค่คำที่ทำให้เรารู้สึกด้อยลง ถ้าไม่ได้มีข้อเสนอให้ปรับปรุงที่ชัดเจน ก็วางมันไว้ก่อน อย่าให้มันพาเราไปไกลกว่านั้น แล้วหันมาโฟกัสกับวงเล็ก ๆ ที่พร้อมยินดีกับความพยายามของเรา ไม่ใช่แค่เพื่อนที่อยู่ข้างๆ ตอนเรามีปัญหา แต่คือเพื่อนที่เรากล้าเล่าความสุขให้ฟังได้โดยไม่เขิน และระหว่างทาง อย่าลืมบันทึกทุกก้าวเล็ก ๆ ที่เราทำได้ เพื่อเตือนว่า ความพยายามของเรามีค่า แม้บางครั้งจะไม่มีใครพูดออกมา เมื่อเราปกป้องคุณค่าของตัวเองได้ เราก็จะไม่ปล่อยให้ใคร หรือแม้แต่ตัวเราเองทำให้มันหายไป แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม พิมพ์คำว่า เคย ถ้าเคยเจอ หรือถ้าอยากเล่าเรื่องสั้นๆ ไว้ก็ได้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้น เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยลง และการที่ใครบางคนเลือกจะลดคุณค่า ไม่ได้ทำให้คุณด้อยลงไปจริง ๆ สิ่งเดียวที่ทำให้ศักยภาพของคุณหายไป คือการที่คุณเชื่อว่ามันหายไปแล้ว และหยุดเติบโตด้วยตัวคุณเอง